ารฉบับแรกนะคะ Pleiadian พลังแห่งดวงดาว ดวงดาวกับพลังอันยิ่งใหญ่ ดวงดาวไม่ใช่แค่แสงสว่างบนท้องฟ้า แต่เป็นแหล่งพลังงานและภูมิปัญญาที่ช่วยให้มนุษยชาติจดจำตัวตนที่แท้จริงได้ ดวงดาวแต่ละดวงเป็นช่องของแสงบริสุทธิ์ที่เชื่อมต่อกับจักรวาล ส่งต่อพลังงานที่กระตุ้นการตื่นตัว เตือนพวกเราว่าเราไม่เคยอยู่ลำพัง เราเป็นส่วนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก Pleiadian ทำงานเคียงข้างดวงดาวมานานแสนนาน แสงสว่างของเขาช่วยนำทางเรา สนับสนุนเราบนเส้นทางการตื่นรู้ เมื่อใดก็ตามที่เรามองไปที่ท้องฟ้ายามค่ำคืน จงจำไว้ว่าดวงดาวส่งพลังของพวกเขาช่วยนำทางเราให้เชื่อมต่อกับพลังของดวงดาว เติมเต็มด้วยความสงบ รับรู้ถึงพลังที่ปลุกสติการรับรู้ ปัญญาไหลผ่านตัวเรา รับรู้ความชัดเจน แข็งแกร่ง สันติ สงบสุข ให้พลังงานของดวงดาวไหลผ่านตัวเรา เชื่อมโยงกับจักรวาล เปิดหัวใจ รู้สึกถึงแสงสว่างของพวกเขา เคียงข้าง นำทาง เชื่อมต่อกับพลังที่แท้จริงของเราอีกครั้ง เข้าถึงจิตวิญญาณความถี่ของความรัก และความสงบภายในของเรา เราจะพบกันแบบตัวต่อตัว เพื่อโอบกอดซึ่งกันและกัน ด้วยความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ที่รักเราเป็นหนึ่งเดียวกันเสมอมาและตลอดไป อีกฉบับหนึ่งนะคะ เป็นสารจากกลุ่มเทวทูตทูตสวรรค์นะคะ จิตวิญญาณที่สวยงาม เรากลุ่มเทวทูต เราทำงานร่วมกับคุณบนพื้นดิน เราส่งสารถึงคุณตลอดเวลา พร้อมกับคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เวลาที่คุณก้าวขึ้นสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น รักษาบาดแผลเก่าและก้าวเดินอย่างกล้าหาญบนเส้นทางแห่งจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของคุณ เมื่อม่านถูกเปิดออก ความเข้าใจใหม่ๆอาจท้าทายความเชื่อเก่าๆของคุณ ปล่อยให้ความชัดเจนนี้ชี้นำวิวัฒนาการของคุณ ตอนนี้คือช่วงเวลาที่ปลดปล่อยภาพลวงตา และรูปแบบที่คุณไม่ใช้อีกต่อไป เพื่อมุ่งมั่นในการเปลี่ยนแปลงที่จะหล่อหลอมอนาคตของคุณให้ดีขึ้น ไตร่ตรองของขวัญแบ่งปันแสงสว่างของคุณให้กับโลกได้อย่างไร เราเชื่อว่าคุณจะใช้สัญชาตญาณการรับรู้เมื่อเราส่งสัญญาณให้กับคุณ สติสัมปชัญญะ ใส่ใจพลังงานในความสัมพันธ์ของคุณ เพื่อสนับสนุนความดีสูงสุดของคุณ เลือกที่จะก้าวข้ามเรื่องดราม่า มุ่งเน้นไปที่ความเมตตา เห็นอกเห็นใจ รักษาความสงบสุข นี่คือเวลาที่จะเคารพความจริงของคุณ กลับคืนความสมดุลที่สิ่งสำคัญในตอนนี้ หยุดพักความเชื่อข้อมูลคนอื่น ผู้อื่น เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ ปล่อยให้หัวใจของคุณนำคุณไปสู่ศักยภาพสูงสุดของคุณ คุณฉลาด แข็งแกร่งและกล้าหาญมากกว่าที่คุณคิด คุณกำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงที่สวยงาม เชื่อในเส้นทางของคุณ นั่นคือของขวัญและพรที่ดีที่สุด สวยงามที่สุดสำหรับคุณ ฉันรักคุณและตลอดไป ขอบคุณค่ะ ค่ะ พระเจ้าที่อยู่ในเปลวไฟคริสตัลในหัวใจของเรา สร้างแสงภายในของเปลวไฟทองคำแห่งการตระหนักรู้ ก้าวเข้าสู่ร่างกายทางกายภาพจิตใจ และอารมณ์ของเราด้วยแสงสีทองแห่งภูมิปัญญาแห่งพระเจ้า เปิดทางแห่งความรู้ให้กับเรา เพื่อที่เราจะปฏิบัติงานทั้งหมดของเราด้วยความสมบูรณ์แบบ ท่ามกลางแสงสว่างแห่งหัวใจของเรา เรียนรู้ที่จะเข้าไปข้างใน ฟังและเชื่อมั่นในเสียงภายใน เราสามารถเข้าถึงทุกสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ ณ เวลานี้ท้องฟ้ากำลังเปิด และพระเจ้าก็ก้าวเข้ามานำคู่มือแห่งจิตวิญญาณของท่านมาถึงท่านแล้ว และนำไปสู่สถานที่แห่งการฟื้นฟูและการรักษาแสงสว่างและคลีนเคลียร์เส้นทางของท่านสำหรับนำของขวัญคำอวยพรที่จะเข้ามาหาท่านจักระฐานของฉันคือน้ำพุไฟสีชมพู น้ำคริสตัลใส น้ำปั่นจักระ รักษาโรคอย่าง ฉันคือความรัก หัวใจฉันเชื่อมโยงกับทุกสิ่ง ฉันคือความบริสุทธิ์ ความเป็นหนึ่งเดียวที่พระเจ้าต้องการ เปิดใช้งาน Metatron ในทุกเซลล์ ทุกอะตอม ทุกโมเลกุลของร่างกาย เปิดการใช้งาน Metatron ในร่างกายอันอ่อนโยนทั้งหมดของเธอ ปลุกร่างกายของเธอแห่งแสงสว่าง เปิดการใช้งานในขณะที่เธอนอนหลับ การรักษาและฟื้นฟูร่างกาย กุณฑลินี กำลังพูดกับเธอ กระดูกสันหลังสามสิบสาม กำลังฉายแสงไฟศักดิ์สิทธิ์ กำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การสั่นสะเทือนของคุณมีพลังมากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ เปิดประตูไปพบกับความเป็นจริงได้ สามารถส่งสัญญาณโทรจิตด้วยความถี่พลังงานของคุณได้ ปรับเปลี่ยนสนามพลังงานเป็นการรักษาได้ทุกระดับ มีห้องสมุดแห่งภูมิปัญญาในเซลล์ของคุณที่รอการสำรวจของคุณ พลังงานของคุณดึงดูดความเชื่อมั่นกับความสามารถในไทม์ไลน์ที่สูงขึ้น พลังงานของคุณสั่นสะเทือนสูง แสงสว่างสูง การส่องแสงด้วยความรักของคุณ ความรักที่ไร้เงื่อนไข ประสบการณ์มากมายไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณค่ะ